คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมกิจกรรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยค่ะ ดรเทิดเกียรติจินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมและการประชุมประจำเดือนมีนาคมของผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยณที่ทำการชุมชนดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอดเริ่มโดยการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิและแนะนำหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นางสุจินต์ฤทธิ์ดำรงการประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอด เป็นผู้ให้การแนะนำและมี นายแหลมปั้นทองประธานชุมชนดอนชัยร่วมกันจัดกิจกรรมผู้สูงอายุประจำเดือนจัดขึ้นเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจรวมไปถึงการร่วมทำกิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกด้วยกันเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมเป็นการรับประทานอาหารกลางวันพร้อมกัน